คลิปนี้ก็อยู่กับช่างท็อป EV นะครับ คลิปนี้เราก็อยู่กับตัว LULAE V18 นะครับ ซึ่งเป็นตัวอัปเกรดของ V12 นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูรายละเอียดนะครับว่ามันแตกต่างกันอย่างไร แล้วก็สเปคตัว V18 เนี่ยจะมีอะไรบ้าง เป็นอย่างไรบ้าง ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ ก็อย่างแรกครับ ตัว กระจกรถนะครับ ตัว V12 เนี่ยก็จะไม่มีกระจกรถนะครับ ตัวนี้ก็จะมีกระจกรถมาให้แล้วนะครับ ซึ่งผมดูจาก รีวิวแล้วว่าเป็นกระจกรถที่ไม่มีไฟเลี้ยวนะครับ ในภาพนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวในตัว แต่มันก็ดีนะครับว่าไม่มีไฟเลี้ยวเนี่ยเวลาฝนตก ไฟมันชอบไปช็อตนะครับ ที่ไฟเลี้ยวตรงนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดอ่อนของรถนะครับ ซึ่งมันไม่มีไฟเลี้ยวก็ดีเหมือนกันครับ ก็เป็นตัวกระจกมองข้างเฉยๆ เพราะว่าด้านข้างเขาก็จะมีไฟเลี้ยวของเขาอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ ดูไฟนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นวงกลมด้านข้างนะครับเป็นเส้นด้านข้าง แล้วก็มีวงกลมตรงกลางนะครับ แล้วก็จะเป็นทรงวงกลมเลยนะครับ ก็มีที่พักด้วยนะครับ ที่พักหลังของคนนั่งข้างหลังนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีที่พิงนะครับ ที่พิงข้างหลัง ตัว V12 เนี่ยก็จะไม่มี ที่พิงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดู สเปคกันเลยดีกว่านะครับ สเปคตัวนี้นะครับ มอเตอร์นะครับเป็น brushless นะครับ350 วัตต์นะครับ แล้วก็ ขึ้นเนินนะครับ ขึ้นเนินได้ 30 องศา ซึ่งเท่ากันนะครับ ทั้งมอเตอร์แล้วก็มุมขึ้นเนินเท่ากันกับ ตัว V12 นะครับ แล้วก็เกียร์มี 3 ระดับนะครับ ก็คือสูงกลางต่ำนะครับ ก็ ปกติครับมี 3 เกียร์ ยางก็เป็นยาง เรเดียนนะครับ เป็นยางที่ไม่มียาง ในข้างในนะครับ แล้วก็ ไฟเลี้ยวนะครับ มีไฟเลี้ยวหลังมาให้ด้วยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า ต้องทักถามร้านอีกทีนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ซีเรียส ก็น่าจะมีให้นะครับ ผมคิดว่านะ เหมือนของผมเนี่ยก็จะมีไฟเลี้ยวข้างหลังด้วยนะครับ ก็คือมันจะอยู่ที่ไฟเบรกนะครับ แต่ว่ามันจะกระพริบ ข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวาตามที่เรา ใช้ไฟเลี้ยวนะครับ ก็การบรรทุกของรถนะครับ อยู่ที่ 180 กิโลนะครับ ซึ่งมากกว่าตัว V12 นะครับ ตัว V12 จะอยู่ที่ 170 กิโลนะครับ มากขึ้นมา 10 กิโลนะครับ ระยะทางนะครับตัวนี้จะได้ 65 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งตัว V12 เนี่ยก็จะอยู่ที่ 40 กิโลเมตรนะครับ ระยะทางที่เขาเคลมนะครับนี่หมายถึงระยะทางที่เขาเคลม แต่ว่าระยะทางที่ใช้จริงเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้ถ้าเป็นแบตเดิมๆนะครับ ก็จะได้ประมาณสัก 25-30 กิโลนะครับ เพราะเราต้องเหลือแบตไว้ 1 ก้อนนะครับ แต่ว่า 25-30 กิโลนี่ก็แบตอาจจะใกล้หมดแล้วนะครับ แต่ไม่ควรใช้ให้แบตหมดนะครับ ย้ำเลยนะครับ เรื่องแบตเนี่ยถ้าเป็นแบตแห้งนะครับ ก็ไม่ควรที่จะใช้ให้แบตหมดนะครับ เดี๋ยวจะชาร์จไม่เข้า เดี๋ยวมันจะทำให้แบตเสียได้นะครับ แล้วก็ความเร็วในการชาร์จก็ปกติประมาณ 8-10 ชั่วโมง อันนี้เต็มจริงๆ ผมก็คิดว่าสัก 6 ชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับ 4 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงก็เต็มแล้ว ก็ความเร็วในการขี่นะครับอยู่ที่ 15-25 นะครับ แล้วก็ความจุของแบตจะอยู่ที่ 36 โวลต์ 20 แอมป์นะครับ ซึ่งตัวนี้จะต่างกันแล้วนะครับกับ V12 ซึ่งตัว V12 เนี่ยก็จะเป็น 36 โวลต์ 12 แอมป์นะครับ ซึ่งตัวนี้ตัว V18 เนี่ยก็จะมีขนาดแบตที่ว่าเป็นแบตใหญ่แล้วนะครับ ก็คือขนาด 20 แอมป์เป็นแบตทรงสูงนะครับ ต่างจากตัว V12 นะครับที่ว่าเป็นแบตทรงเตี้ยนะครับ เป็น ตัว 12 แอมป์นะครับ จะเป็นทรงป้อมๆนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เราสามารถเหมือนเดิมครับ สามารถที่จะใส่แบตเพิ่มอีก 1 ก้อนได้ แต่ต้องย้ำนะครับว่าเป็น 12 โวลต์ 20 แอมป์นะครับ ก็จะเป็นแบตไซส์เดียวกัน ก็จะกลายเป็น 48 โวลต์ 20 แอมป์นะครับ ก็อาจจะทำให้ความเร็วเพิ่มขึ้นครับ ผมว่าถ้าใส่แบตไปเพิ่มไปอีก 1 ก้อนนะครับ แล้วก็ปลดล็อกความเร็วนะครับ ผมว่าน่าจะ 40 อัพแน่นอนนะครับ ความเร็ว ต่อ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ขึ้น 40 อัพแน่นอน นี่ครับเราก็มาดูรูปร่างของเขากัน นี่ครับหน้าจอเขาก็จะเป็นหน้าจอวงกลมนะครับ ต่างจากตัว V12 ครับที่เป็น หน้าจอสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีขาตั้งนะครับ ตัว มีขาตั้ง 2 อันให้นะครับ ก็คือมีขาตั้งหลังกับขาตั้งหน้านะครับ ซึ่งขาตั้งหลังนี่เราสามารถ ถีบไอตัวเดือยไปข้างหลังได้นะครับทำให้มันล็อกนะครับ ไม่สามารถที่จะ เอาขาตั้งออกได้นะครับ ต้องเอาเดือยกลับมาไว้ที่เดิมนะครับ ถึงจะเอา ขาตั้งลงได้นะครับ ไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับอันนี้ไฟท้ายครับ แล้วก็ตะกร้านะครับ ตะกร้าก็เหมือนกับรถของผมเลยนะครับ เป็นตะกร้าเหล็กนะครับ ตะแกรงแล้วก็มีฝานะครับ กดล็อกได้นะครับ มันจะหนืดๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ ตัวเฟรมรถนะครับนี่เฟรมรถเป็นพลาสติกแบบใหม่นะครับเขาบอกว่า ลดการเกิดรอยนะครับ ก็มีที่ปั่นนะครับ นี่ครับมีรุ่นนี้มีกุญแจล็อกหลังนะครับ ก็คือเวลา เราล็อกรถเนี่ย ตัวรถมันก็ร้องนะครับ แต่คนสามารถที่จะเข็นไปมาได้นะครับเพราะว่า มันจะไม่ฝืดนะครับแต่ว่าเมื่อเราเอากุญแจหมุนเนี่ย มันก็จะฝืดเลยนะครับ ส่วนรถที่เป็นรุ่นแพงๆนะครับไม่จำเป็นต้องเอากุญแจไปล็อกนะครับพอเรากดล็อกเนี่ยแล้วก็ เวลาสัญญาณการขโมยทำงานนะครับเหมือนรถผมเนี่ยก็ จะฝืดนะครับ ตัวมอเตอร์มันก็จะสร้างแรงหนืดขึ้นมาไม่สามารถที่จะเข็นไปได้ง่ายๆนะครับมันจะล็อกล้อไว้นะครับ ตัวโช้คครับก็เป็นโช้คหน้ากับโช้คหลังนะครับมี2อันนะครับ เบาะนั่งนี่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าสามารถที่จะปรับได้ไหมแต่ผมว่าน่า จะปรับได้นะครับ ก็มี3สี4สีครับมี4สีแบบนี้ครับสีเขียว สีฟ้าเป็น two-tone นะครับสีเทาแล้วก็สีชมพูนะครับเป็น two-tone ก็มี ระบบเบรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูระบบเบรกกันก็เป็นดรัมเบรกหน้าแล้วก็ดรัมเบรกหลังนะครับ ก็ยังไม่เป็นดิสเบรกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว V18 นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูราคากันนะครับเดี๋ยวผมก็จะลองเอาใส่ตะกร้าดู นี่ครับเอาสีเทาแล้วกันนะครับสีเทา นี่ครับราคาก็จะประมาณนี้นะครับนี่กูใส่คูปองแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับราคาก็รวมค่าส่งก็ ประมาณ 6,800 ครับ 6,700 6,800 ประมาณนี้นะครับ